ชีวิตคนเรานะครับใครจะให้คุณค่าไม่ให้คุณค่าเราไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ สำคัญที่เราต้องให้คุณค่าแก่ตัวเอง พูดดีๆกับตัวเองทุกๆวันพูดบ่อยๆนะครับ ห้าลัคนาราศีที่ผมกำลังจะเอ่ยถึงตรงนี้ นะครับกำลังจะมีโชคจากงานที่เกี่ยวกับข้องกับทางไกล งานที่ต้องเดินทางหรือมีคอนแทคกับทางไกลอาจจะเป็นทางไกลจากต่างประเทศหรือ ต่างจังหวัดก็ได้ นะครับในยุคปัจจุบันตรงนี้งานโซเชียลที่มีการซื้อขายหรือมีการคอนแทคกับคนต่างชาติหรืออยู่ต่างแดน ก็นับรวมในนี้ด้วย และห้าลัคนาราศีที่ผมพูดถึงตรงนี้ ลัคนาราศีที่หนึ่งเลยนะครับลัคนาราศีที่หนึ่งเลยได้แก่ ชาวลัคนาราศี กรกฎ นะครับดาวของกรกฎดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนลาภะ ต่างประเทศต่างแดนต่างชาติมักจะนำสิ่งที่ดีมาให้ ดีลงานคุยงานอะไรกันแล้วจะจบได้ง่าย นะครับไม่ค่อยมีข้อโต้แย้งไม่ค่อยมีการต่อรองอะไรมากมายนักลัคนาราศีที่หนึ่งจึงเป็นชาวลัคนาราศี กรกฎ ลัคนาราศีที่สองที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน นะครับเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศทางไกลธุรกิจทางไกล ได้แก่ชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกยิ่งในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพที่สิบภพลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ยิ่งส่งเสริมให้สิ่งที่ผมพูดนั้นมีโอกาสเป็นจริงได้ง่ายได้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นธุรกิจอะไรก็ตามที่ต้องมีการนำเข้าส่งออกหรือคอนแทคกันในเรื่องของต่างประเทศทางไกล มักจะนำพาความสำเร็จมาให้ดีอย่างยิ่ง ลัคนาราศีต่อไปนะครับที่โดดเด่นกับงานในเรื่องของต่างประเทศอย่างมากถ้าคุณได้เริ่มงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมี partner อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติมักจะนำพาความสำเร็จมาให้ นั่นคือชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภนี่ก็มีความโดดเด่นเหลือเกินน่าจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณเองนั้นได้พบกับช่องทางใหม่ๆ ไปสังเกตดูง่ายๆถ้าเกิด partner หรือคนที่นำสิ่งเหล่านี้มาให้คุณเป็นต่างประเทศหรือทางไกลต้องมีการติดต่อทางไกลเยอะๆหรือว่าต้องเดินทาง ก็ยิ่งจะนำความสำเร็จมาให้มากเป็นทับเท่าทวีคูณ ลัคนาราศีต่อไปคือชาวลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์นะครับโคจรร่วมกับดาวพุธพุธเพิ่งย้ายนะครับเป็นมหาจักรเป็นราชาโชคดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่เก้าในเรือนสุภะ เป็นเกษตราธิบดีตีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีธนู ก็ยิ่งอะไร ที่ชัดเจนมากว่าชาวลัคนาราศีธนูถ้าจะต้องเดินทางหรือติดต่องานทางไกลลูกค้าทางไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศคุณจะยิ่งได้ผลตอบแทนที่ดีหรือมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายไม่ค่อยมีการมาต่อรองเรื่องของราคงราคากันให้จุกจิกยุ่งยากหรือหงุดหงิดกันซะเปล่า มันยังง่ายสำหรับคุณมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งลัคนาราศีที่โดดเด่นไม่แพ้กัน โดดเด่นมากๆมีโอกาสที่จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลได้นั่นคือชาวลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีถ้าว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจทางไกลต้องเดินทางหรือติดต่อทางไกล มักจะนำพาความสำเร็จมาให้จะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดก็มักจะเขาเรียกว่าสรุปจบได้เงินง่ายๆมักจะไม่ค่อยมีการต่อรองอะไรกันเยอะมักจะมีช่องทางต่างๆที่เปิดกว้างให้เราเสมอ ที่ผมพยากรณ์ทั้งหมดตรงนี้นั้นด้วยรอบวงโคจรของดวงดาวไม่ว่าจะเป็นจากดาวพฤหัสจากดาวราหูหรืออย่างดาวเสาร์นะครับทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เมื่อทำ มุมโคจรกันแล้วผสมกับดาวอาทิตย์และดาวพุธที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันยิ่งเป็นอะไรที่ชัดเจนมากว่าลัคนาราศีที่ผมเอ่ยถึงทั้งหมดตรงนี้งานที่เกี่ยวการเดินทางงานที่ต้องเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศคอนแทคกับต่างประเทศทางไกลจะนำความสำเร็จมาให้อย่างง่ายดาย นะครับขอบคุณที่ติดตามซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง นะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอให้โชคดีครับขอให้นับเงินนับทองสุขเฮงรวยคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จ ดังใจทุกประการสวัสดีครับ